มาทำสบู่พวงองุ่นไซมัตคัตสีรุ้งกันค่ะเฮ้ยทุกคนคิดว่ามันเป็นองุ่นไหมวันนี้วาชิมีเพื่อนมาช่วยทำชื่ออะไรแนะนำตัว
ค่ะ คือ ไหน
สวัสดีครับทุกคนนี่ปุณนะครับ
หน่อยสิ คือว่าเราสองคนรู้จักกันในโอมิรู้จักกันมาสักพักเลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักด้วย
ค่ะ แล้ว
เอาจริงแอบเขินนะเนี่ยไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้เลยอะ
โอ้ยเขินทำไมเนี่ยเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนมีอะไรบ้างวันนี้
งั้น ก่อน
ทำสบู่วันนี้ง่ายๆเลยครับทุกคนใช้สบู่ก้อนสำเร็จรูปใช้สีผสมอาหารใช้เชือกแล้วก็แม่พิมพ์เองครับ
เพื่อนวาชิก็ทำช่องนะคะทุกคนฝากไปกดติดตามด้วยทำไมเธอถึงยอมมาเจอ
แล้ว
ก็เธอดูแบบไม่มีพิษมีภัยอะเราว่าเราต้องถามเธอมากกว่าว่าทำไมกล้ามาชวนเรา
เราอ่ะ ก็โปรไฟล์โอมิเธอดูติ่มๆมากและใน
และ
bio ยังเขียนอีกว่าชอบทำเวิร์กช็อปผู้ชาย
ผู้ชอบ
bad bad ที่ไหนจะมาทำเวิร์กช็อปอะถามจริง
สบู่หอมนะ
อยากหอมปะล่ะ ตอนนี้วาชิก็แยกสบู่เป็นสีๆแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาลงใส่แม่พิมพ์เลยดูกันว่าจะสวยไหมครั้งแรกทุกคนคิดว่าจะรอดปะเนี่ย
ค่ะ มา ทำไหม
เดี๋ยวรอน้องเซ็ตตัวแล้วมาดูกันว่าจะเป็นองุ่นไหม นี่ทุกคนรอแป๊บเดียวสบู่ก็แข็งแล้ว น้องจะเป็นพวงองุ่นให้วาชิทุกคนพวงองุ่นสีรุ้ง
นี่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้าวาชิจะทำเป็นพาสเทลให้อ่อนกว่านี้หน่อย แต่แกะมารวมๆแล้วได้อยู่นะทุกเดี๋ยวไปลองล้างมือกันว่าจะใช้งานได้จริงไหม
คน
ล้างออกมาแล้วคือมีฟองสบู่เลยแรกวาชิคิดว่าสีพวกนี้จะติดมือแล้วนะ
ตอน
รอบหน้าทุกคนอยากให้ทำสีอะไรคอมเมนต์มาเลย